สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับ มาจากไหนครับ
บ้านใหม่ครับ
ไปไหน
ใหม่กอครับ
ไปกออ๋อโอเคครับ
ใช่
ไปทำงานกันไหนหรืออยู่กันนี่เลย
ผมเปิดร้านขายของอยู่ ในใหม่กอครับ
เนี่ย
ครับผม
วางมาเยี่ยมเด้อมีอะไรอร่อยหรือขายของ
เดี๋ยวสิครับ
โอ้ยของแท้เลย
มีน้ำไหมน้ำมีไหม
อ่า อ่า สวัสดีคนสวยนักร้องเสียงทองนักร้องเสียงทอง สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคนสวยสวัสดีคนสวย สวัสดีครับ ลงจ้า <laughs> พูดอะไรหน่อยสิชอบไหม
ชอบ
ชอบปีที่แล้วได้มาไหม
มาค่ะ
เหรอเยอะมากเดี๋ยวคืนนี้ต้องรอ เราดูดนตรี สาวบ้านไหนลูกสาวบ้านไหน
สาวบ้านเพิ่มค่ะ
สาวบ้านเพิ่มเพิ่มหรือเพิ่ม
อาจารย์จะเพิ่มค่ะอาจารย์จำหนูได้ไหม
จำได้คนสวยแค่ชื่ออะไรจำไม่ได้ ครับครับไปคนสวยครับคนนี้ล่ะมาดูหนาดู โอ้เสื้อสวยจังเลย เสื้อสวยจังเลย นี่น่ารักดี
นานา นานาครับนานา
สวัสดีครับ เป็นไงวันนี้มีพาลูกน้องลูกๆมาเล่น
ครับผม สนุกครับขอให้มากันเยอะๆนะครับ
คนบ้านไหนเนี่ย
อ๋อคนโนนสูงครับอยู่ตลาดนี่แหละครับ
ตลาด
ช่างไอแอร์บ้านครับผม
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสนุกไหมลูกสนุกไหม สนุกไหมลูก สนุกไหมครับครับ ขายอะไรครับแม่ครัว
อ๋อขายลูกชิ้นค่ะ
ครับขายลูกชิ้นนะครับโอเคครับ <laughs> โอเคครับ ของแท้ของแท้ของแท้ <laughs> มาจากไหนครับมาจากไหนลูกคนบ้านไหน บ้านดอนม่วงโอเค โอเค ชอบไหมชอบไหมลูก โอเคครับ ครับ ครับ โอเค สวัสดีครับเป็นไงบ้างฝ่ายตาเตรียมงาน
โอเคครับผม
โอเคเนาะ
สนุกไหมฮะ
พอใจไหม
ยินดีครับ
พอใจ
happy
happy ดนตรีจะมาจักโมงจักยาม
นี่ครับไปแล้ว
มาแล้วเนาะ
เริ่มแล้ว
อ๋อได้ข่าวมีใครจะมาเปิดในอำเภอเนี่ย
ไม่มี
ตกลงไม่มีแล้ว
เป็นกิจกรรมเล่นร่วมกันครับ
โอเคครับดีแล้วครับครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จำหน่ายอะไรครับ ไปนั่ง
ฝั่งนู้นค่ะร้านอาหารร้านดาค่ะ
นะครับสวัสดีครับ รูปรอรูปรอ ได้มาไหม ปีแล้วมาไหม
มาครับ
ปีแล้วมาไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ บัตรบิงเอ้าเขา มีงานบัตร หมดแล้วเนี่ย โอเคครับ ครับ ครับ เป็นไงสนุกไหม
สวัสดีครับ
สนุกไหม โอเคอันนี้ปีที่แล้วมาไหม
มาครับผมมาครับ
คนที่ไหน
แสนแต้วนะ
แสนแต้ว
คนนี้แหละโน้นสูงเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
ไปตัดลง อายเขาอายเขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนบ้านไหนมาจากไหนลูก
โนนสูงครับ
มาจากโนนสูง โอ้มาไกลคนบ้านไหน
บ้านแถวนี้แหละ
บ้านไหนนี่แหละโอเค โอเคครับ
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองน้ำกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง